โน้ตตัวกลมคืออะไร และเล่นยังไงในคลิปนี้มีคำตอบโน้ตตัวกลมมี 4 จังหวะใน 1 ห้องดนตรี
หนึ่ง
จะมี 4 จังหวะ
สอง สาม
ให้เราเล่นจังหวะที่
สี่
1 แล้วปล่อยเสียงค้างไว้ในจังหวะที่ 2 3 4 แล้วกลับมาเล่นในจังหวะที่ 1 ดูตัวอย่างจากคลิปที่ลงไว้ได้เลยครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง
และฝากกดไลค์และติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สาม สี่ หนึ่ง สอง สามสี่หนึ่งสอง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 สามสี่หนึ่ง